สวัสดีครับ ท่านที่รักท่านเคารพครับ วันนี้เพจครูยง นายยศพลธารีธนรักษ์ ได้นำเรื่องราวดีๆที่หลวงตาม้าสอน และนำปฏิบัติได้ผล นั่นคือวิธีกราบพระที่ถูกต้องครับ ท่านทั้งหลายครับ หลวงตาม้าเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่ดู่สอนบอกว่าการกราบพระ ให้ถูกต้องปกติทั่วไปแล้ว เราไปถึงกราบพระไปในโบสถ์ในวิหารต่างๆก็แล้วแต่พอนั่งก็ปุ๊บปุ๊บกราบเลยไม่เรียบร้อยพับเพียบก็ได้ไม่พับเพียบก็ได้คุกเข่าก็ได้ไม่คุกเข่าก็ได้นั่นคือวิธีการเก่าๆของเราแต่วันนี้ นายยงมาแนะนำตามที่หลวงตาม้าสอน การกราบพระที่ถูกต้องครับให้เราคุกเข่า นะตั้งจิตตั้งใจให้เรียบร้อยแล้วมองหน้าพระที่เราจะกราบ พระที่เราจะกราบมองหน้า ให้จารึกในจิตใจของเรา แล้วกล่าวคำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบเงยหน้าขึ้น แล้วก็มองพระที่เรากราบอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วกล่าวคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ พอเงยหน้าขึ้น แล้วก็มองหน้าพระอย่างพินิจพิเคราะห์ให้จารึกในจิตใจของเรา และสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ เงยหน้าขึ้นครับนี่คือ แล้วคราวนี้เรามา ฟังเรื่องของ บทสวดมหาจักรพรรดินะครับกล่าวแบบบทสวดมหาจักรพรรดิที่หลวงตาม้าสอนเรา หลวงตาม้าบอกว่าก่อนกราบพระทุกครั้งให้ถวายชีวิตให้ กับพระพุทธเจ้า นั่นคือ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พอกล่าวถวายชีวิตเรียบร้อยแล้วเราก็กราบพระ บทมหาจักรพรรดิกราบ6ครั้งนะครับ กราบ6ครั้งพุทธังวันทามิ หน้าขึ้น มองหน้าหลวงปู่หลวงปู่ทวดบทมหาจักรพรรดิที่เรากราบดู แล้วกล่าวคำว่าพอมองเข้าไปแล้ว เข้ามาจิตใจเข้ามาสมองพลังก็เกิดขึ้นแล้วธัมมังวันทามิ เงยหน้าขึ้นแล้วก็มองหน้าหลวงปู่ดู หลวงปู่ดูองค์มหาจักรพรรดิหลวงปู่ทวด มองแล้วมีพลัง แล้วก็ สังฆังวันทา มิ เงยหน้าขึ้น แล้วกล่าวคำว่าครูอุปัชฌาย์อาจาริยะคุณังวันทามิ เงยหน้าขึ้น แล้วก็มองหน้าพระ มาตาปิตุคุณังวันทามิ แล้วเงยกราบแล้วเงยหน้าขึ้นมองหน้า องค์มหาจักรพรรดิหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู แล้วกล่าวคำว่า พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นี่คือ ส่วนแบบบทมหาจักรพรรดิที่หลวงปู่สอนเรา กราบ6 ครั้ง นะครับทั่วไปก็กราบ3 ครั้งครับ ก็ หลวงตาม้า ท่านได้สอนพวกเราว่าการกราบพระที่ถูกต้องเนี่ยใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลา2 ปี 3 ปีชีวิตเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น นะครับแค่กราบพระแค่กราบพระนี่ยังไม่สวดมนต์นี่พูดถึงท่านที่ยังไม่สวดมนต์อะไรนะครับนั่นคือเป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะครับ ท่านลองทำดู นะครับ ท่านไม่ต้องถามว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลท่านทำดู ผล นั่นออกมาที่การกระทำของเรานะครับทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเปลี่ยนวิธีกราบพระใหม่นะครับแล้วชีวิตเราจะได้พบแต่สิ่งที่อุดมสมบูรณ์พบแต่สิ่งที่มีความสุขทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ครูยงขออนุญาตประสบการณ์สักนิดหนึ่งนะครับครูยง นะปัญหาหนี้สินเยอะแยะมากนะทุกเพจที่ครูยงออกไป แต่ว่าครูยงก็มาพลิกชีวิตกับหลวงตาม้า พลิกชีวิตกับบทสวดมหาจักรพรรดิแล้วก็เริ่มกราบพระอย่างที่หลวงตาม้าแนะนำครับครูยงก็ชะตาชีวิตดีขึ้นมากดีขึ้นมากพลิกชีวิตเลยนะครับ ถามว่ารวยไหม คือโอเคตอนเนี้ย รวยบุญก่อนรวยบุญนะครับหนี้สินมันหยุดหนี้สินมันหยุด นะหนี้สินก็พอมีบ้างตอนนี้ก็เหลือ ก็ สาเหตุนะเราก็คนในครอบครัวไม่ต้อง คือที่จริงแล้วเขากล่าวคำว่า ต้องขอบคุณ บทสวดนะของหลวงปู่ดูที่ทำให้ชีวิตในครอบครัวเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะครับ ก็สักวันหนึ่งจะเชิญภรรยามากล่าวนะครับว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรในครอบครัวชีวิตได้ดีขึ้นวันนี้คุณยงเขาฝากกราบที่ถูกต้องคุณยงขอกราบลาท่านก่อนนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครั้งครับ สวัสดีครับ